หลังจากผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ว่าน้ำเริ่มขาวแล้วโอ้ยน้ำมะขามอ่อนเริ่มขาวแล้ว ต้มไก่บ้านใส่มะขามอ่อนครับ เนี่ยน้ำมันขาว สดร้อนครับรายการนี้โอ้ย
โอ้เอานั่น
ต้มไก่บ้านใส่มะขามอ่อนอู้เนี่ย
ถ้วยไข่มัน
พวงไข่ ครับใส่กันได้ไหมเนอะนี่ขายอะไรครับ สูตรของอยู่บ้านเขาเนี่ยเข้มข้น สูตรเจียวตำใส่ตับ ตับจริงตับปลอม ได้หมดครับ มาใส่กันครับพี่น้องครับ หลังจาก เรา ตั้งน้ำให้เดือดก็ใส่เครื่องลงไปครับ ใส่ผักลงไป ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใบมะขามอ่อน มะขามอ่อนสัก4-5 หน่วย ทุบโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะนี่สมๆน้ำขาวขุ่นๆวันนี้ล่อน้ำเดือดใส่ไก่ลงไปครับวันนี้ นี่หลังจากที่เราใส่เครื่องไปครับน้ำเดือด ตามมาด้วย ไก่ บ้านที่เราสับไว้ครับ ใส่ลงไป สับ เราจะไผ่มักตอนหน่อยตอนใหญ่ครับ ตับจริงตับปลอม ใส่ลงไป เข้ากันครับสูตรนี้ครับ ต้มไก่บ้านใส่มะขามอ่อนใส่ทั้งใบทั้งลูกมันครับ ใบมะขามอ่อนครับมะขามอ่อนๆสมๆต้มมาแล้วน้ำสีขาวขุ่นๆสด ร้อนๆกับข้าวก็ได้ครับกับแกล้มก็ดี เดี๋ยวรอเดือดครับ เครื่องปรุงก็ใส่เกลือ แล้วก็ผงปรุงรสแค่นั้นแหละครับเดี๋ยวจะมาปรุงที่หลังเอาว่าสิ มักเข้มมักอย่างไรบ้างเนี่ย แล้วก็ตำแจ่วแจ่วข่า ถ้าเป็นสูตรดั้งเดิมเลยสิตำใส่ตับมันครับ ตำแจ่วใส่ตับ แล้วมาจำมันแซ่บเข้มข้น แจ่วตับไก่ รอเดือดครับ เดี๋ยวมารอดูกัน พอหมอเริ่มเดือด จะมีฟองนะครับ เราค่อยช้อนฟองออก ฟองเดี๋ยวมันช้อนทิ้งเลย ช้อนฟองมันจะเป็นฟองข้าวนะครับ ข้าวเลือดข้าวอะไรแบบนี้พวกมันเลย ช้อนออกจักหน่อย น้ำมันใสขึ้นครับเราจะบ่ข้าว น้ำฟองข้าวมัน เริ่มเดือดแล้วครับ รอให้เปื่อย กินกับแจ่วเนี่ยแซ่บ โอ้ สั่นแต่แม่อีกแล้ว สั่นแต่แม่อีกแล้ว เฮ้ย มันตูดมันครับ ตูดมัน ตูดไก่ เดี๋ยวรอเปื่อย รอเปื่อย นี่จะขึ้นมันอีก โอ้ สั่นแต่แม่อีกแล้ว รอเปื่อย รอเปื่อย ต้มไก่บ้านใส่มะขามอ่อน ครับ หลังจากผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ว่าน้ำเริ่มขาวแล้ว โอ้ย น้ำมะขามอ่อนเริ่มขาวแล้ว ต้มไก่บ้านใส่มะขามอ่อนครับ เนี่ยน้ำมันขาว สดร้อนครับ รายการนี้ โอ้ย พร้อมเสิร์ฟครับผม ต้มไก่บ้านใส่มะขามอ่อน แซ่บๆครับ ชิมกันเลย โอ้ ครับผม หลังจากเราต้มมาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ไก่ก็เปื่อยดีแล้ว ขั้นตอนการชิมครับทีนี้ โอ้ มาครับ ไก่บ้าน ไก่บ้านต้มใส่มะขามอ่อนครับ ซดน้ำร้อนๆ กับข้าวก็ได้ครับ กับแกล้มก็ดี สูตรนี้ได้มาตั้งแต่สมัยเป็นลูกเสือครับ ออกค่ายลูกเสือ โอ้ย โอ้ย พวงไข่มัน เจ้อ เจ้อ ไอ้เล่น พวงไข่มัน โอ้ ฟูดิ โอ้ ฟูดิ โอ้ my god
น้ำต้ม
โอ้ มาเด้อ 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 แซ่บๆกันเด้อ ต้มไก่ใส่มะขามอ่อน ซดน้ำร้อนๆ โอ้ นี่ซดตามแม่ไปแล้ว ดัก ดักไปก้นมัน ตูดมัน ตูดมัน ซดน้ำโก๊กโก๊กโก๊กครับผม นี่ใช่ละ ใส่ตับปลอมก็ยัง หัวมันเสามันกินได้นี่ตับปลอมครับ
จะ
ตับปลอม ตับจริงเข้าไปแล้วครับตับจริงไม่ให้หลานทรายแล้ว หลานทรายสุดที่รักเอาตับจริงมากินแล้ว
ไป
ฟิวเจอร์กินยังเจอ ซดน้ำโกโก้ครับโอ้ย
ไข่มัน
พี่น้อง
มีไข่ด้วยเหรอ
มีไข่มันด้วยครับ มันเป็นไก่แม่สาวมันจะไข่พอดีเลย
ไข่มันไข่แม่สาว
ไข่ ใช่
ทำไข่ลูก
ใช่ เดี๋ยวยังไม่ได้เป็นตัวนะ
พี่จะฟักออกมา
ใช่
โอ้จักว่าไข่เป็นลูก
โอ้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้มไก่ใส่
โอ้เอานั่น
ต้มไก่บ้านใส่มะขามอ่อนโอ้เนี่ย
ห้วยไข่มัน
พวงไข่ ครับแซ่บกันได้พี่น้องเด้อนี่ขายอะไรครับ สูตรของอยู่บ้านเขาเนี่ย อันนี้จริงๆมันสิแซ่บกว่านี้เป็นตับ ถ้าตับจริงมันสิเข้มข้นเลย อันนี้ใส่ตับปลอมครับตำแจ่วใส่ตับปลอม กระเทียมพริกป่น ปลาแดก ราคา เหนียวคู่กันครับเข้ากัน เดี๋ยวครับแซ่บเด้อ ต้มไก่บ้านใส่มะขามอ่อนกินครับ สูตร
มีมาลูกสนิท
แจ่วเข้มข้น สูตรแจ่วตำใส่ตับ
จัดการนี่
ตับจริงตับปลอม ได้หมดครับ มาใส่กันครับพี่น้องครับ ครับต้มไก่ใส่มะขามอ่อน โอ้โหสองตามแม่เจ้า โอ้นี่ตูดไก่ ตูดมัน
ตัวของแม่เขา
ตูดไก่เข้มๆครับตูดไก่บ้านไก่บ้านต้มใส่มะขามอ่อนแซ่บๆครับผม
ตัวของแม่เขาอ่ะ
นี่ครับนี่กินกับนี่กินกับแจ่ว
ตัวของแม่เขาคือไข่
กินกับแจ่ว แจ่วสูตรแจ่วตับครับ แจ่วตับเอาตับต้มแล้ว ตับจริงหรือตับปลอมก็ได้ตับปลอมก็คือ เลือดก้อนเลือดมันเนาะ
ไหนดูรูปมันหน่อยดิ
น่ากินไหมครับผม สูตรเข้มข้นครับแจ่วตับ แซ่บครับพี่น้อง